นี้คือการรวมสุดยอดภาพถ่ายในโอกาสครบ 2 ปีเจมส์เว็บบ์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุด เพียง 2 ปีนับแต่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ถูกส่งไปสู่ห้วงอวกาศ สิ่งที่มันบันทึกได้และถ่ายทอดออกมาสู่สายตาของพวกเรา ก็ได้เปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติต่อจุดกำเนิดของจักรวาลอย่างสิ้นเชิง และนี่คือสุดยอดภาพถ่ายที่ BBC รวบรวมไว้ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา 1. ซากซูเปอร์โนวาแคสซิโอเปีย ซากที่หลงเหลืออยู่ของซูเปอร์โนวาแคสซิโอเปีย แผ่รังสีคอสมิกที่มีความเร็วสูงสุดในจักรวาล ประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีพลังงานสูงกว่าแสงหลายพันล้านเท่า วงแหวนหลักมีความกว้างราว 15 ล้านปีแสง 2. ดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มองผ่านแสงอินฟราเรด โดยส่วนที่สว่างที่สุดจะอยู่ในระดับสูงที่สุด ซึ่งก็คือกลุ่มเมฆหนาที่เกิดจากการนำพาความร้อน กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ได้สำรวจลึกเข้าไปในห้วงจักรวาลเพื่อแสดงให้เราเห็นถึงกาแล็กซีดวงดาว ย้อนไปเมื่อ 13,500 ล้านปีก่อน 3. กาแล็กซี M51 หรือที่เรียกกันว่าดาราจากน้ำวน เห็นได้ง่ายดายด้วยกล้องส่องทางไกลในยามค่ำคืน และนี่คือภาพที่ละเอียดที่สุดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุด เพื่อศึกษาเกลียวแขนกาแล็กซีที่ซับซ้อน 4. คาเมลีออน 1 กลุ่มเมฆโมเลกุลคาเมลีออน 1 อยู่ห่างจากโลก 630 ปีแสง โดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์จับภาพกลุ่มเมฆที่เต็มไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งที่อุณหภูมิติดลบ 260 องศาเซลเซียส ถือเป็นภาพที่มีรายละเอียดอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน 5. ซากิตทาเรียซี กล้องเจมส์เว็บบ์ได้ส่องเข้าไปยังศูนย์กลางกาแล็กซี ใกล้กับหลุมดำมวลยิ่งยวด ประเมินว่ามีดาวอยู่ 500,000 ดวงอยู่ในภาพนี้ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางซ้ายไปขวาของภาพ ห่างกัน 50 ปีแสง ส่วนของสีเขียวแกมน้ำเงินนั้นคือแก๊สไฮโดรเจน 6 NGC 3256 นี่คือภาพที่เกิดจากกาแล็กซี่สองแห่งชนเข้าหากัน ซึ่งเชื่อว่าเกิดขึ้นเมื่อกว่า 500 ล้านปีก่อน การปะทะกันของกาแล็กซี่ก่อให้เกิดดาวฤกษ์ดวงใหม่ ที่ส่องแสงให้ความสว่างแก่กลุ่มแก๊สและฝุ่นรอบๆ 7. เนบิวลาปู ซากซูเปอร์โนวาที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้รับการบันทึกโดยนักดาราศาสตร์ชาวจีนเมื่อปี 1054 อยู่ห่างจากโลก 6,500 ปีแสงในกลุ่มดาววัว ตอนที่เจมส์เว็บถูกปล่อยสู่อวกาศเมื่อคริสต์มาสปี 2021 ประเมินว่าจะมีอายุใช้งานได้ 10 ปี เพราะกล้องโทรทรรศน์ต้องใช้พลังงานภายในตัวเอง เพื่อคงระยะห่าง 1.5 ล้านกิโลเมตรจากโลก 8. ดาวเสาร์ ดาววงแหวนที่มีชื่อเสียงนี้ ปรากฏออกมาค่อนข้างมืดในภาพของเจมส์เว็บ เป็นผลจากก๊าซมีเทนในดาวเคราะห์ดูดซาบแสงอินฟราเรดอย่างรุนแรง โดยในภาพดวงจันทร์3ดวงบริวารของดาวเสาร์อยู่ด้านซ้าย 9 HS 212 ดาวฤกษ์เกิดใหม่อายุไม่ถึง 50,000 ปี ในภาพดาวฤกษ์นี้ได้ปล่อยพวยพุ่งคลื่นออกมา ทำให้โมเลกุลไฮโดรเจนกลายเป็นสีชมพู โดยโครงสร้างทั้งหมดมีเส้นผ่าศูนย์กลางห่างจากกัน 1.6 ปีแสง 10. จาเดส การสำรวจจักรวาลลึก ก้าวหน้าโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ หรือเรียกอีกชื่อว่าจาเดส ได้ยืนยันการค้นพบกาแล็กซีช่วงแรกเริ่มสุดเรียกว่า JGS Z 1-0 ซึ่งประเมินว่าเกิดขึ้น 325 ล้านปีหลังจากการเกิดบิ๊กแบง 11. กระจุกดาว IC 348 คือเส้นใยของแก๊สและฝุ่นที่อยู่ระหว่างดาวฤกษ์ที่สุกสกาว กล้องเจมส์เว็บพบดาวเคราะห์สีน้ำตาลมวลต่ำ หรือดาวฤกษ์ที่ล้มเหลว ในภาพนี้ ดาวฤกษ์นั้นก็ยังมีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดี 3-4 เท่าตัว 12 เนบิวลานายพราน เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่มีชื่อเสียงและสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า เหมือนรอยป้ายสีบนท้องฟ้า ยานอวกาศต้องเดินทางด้วยความเร็วแสงเป็นเวลา 4 ปี เพื่อให้ได้ภาพเหมือนที่กล้องเจมส์เว็บบันทึกไว้ได้นี้ ภาพอันน่าอัศจรรย์เหล่านี้ที่กล้องเจมส์เว็บบันทึกไว้ได้ ตั้งแต่ดาวฤกษ์จากจุดไกลสุดของจักรวาล มาถึงวัตถุใกล้โลกในระบบสุริยะที่คุ้นเคย ไม่ว่าโลกของเรา ระบบสุริยะ รวมทั้งกาแล็กซี่ต่างๆ ล้วนแต่มีการเคลื่อนไหวโดยหมุนรอบตัวเองทั้งสิ้น แต่จักรวาลหรือเอกภพโดยรวมนั้นกำลังหมุนอยู่ด้วยหรือไม่ ทีมนักฟิสิกส์หลายคณะจากสหรัฐและสหราชอาณาจักรตอบคำถามนี้ว่า จักรวาลขยายตัวอย่างสม่ำเสมอออกไปในทุกทิศทาง โดยไม่ได้หมุนหรือเคลื่อนที่เหมือนกับวัตถุอวกาศที่อยู่ภายในแต่อย่างใด ดร.เทสแจฟนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ประจำศูนย์การบินอวกาศขององค์การนาซาบอกว่า ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยต่างขบคิดถึงปัญหาดังกล่าว เพราะมีความสำคัญต่อการศึกษาหลักการพื้นฐานของวิชาฟิสิกส์อย่างมาก โดยความรู้เรื่องรูปทรงและสมบัติทางเรขาคณิตของจักรวาล จะช่วยให้เราไขปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถล่วงรู้คำตอบด้วยวิธีทำการทดลองบนโลกได้ เดิมทีนั้นนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มีสมมติฐานว่า จักรวาลไม่มีการหมุนเคลื่อนไปรอบตัวเอง ซึ่งตรงข้ามกับดวงดาวและดาราจักรต่างๆ ทั้งยังมีคุณสมบัติเหมือนกันในทุกทิศทาง สมมติฐานนี้สอดคล้องกับผลการคำนวณโดยสมการของไอน์สไตน์ ทำให้มีการสร้างแบบจำลองมาตรฐานของจักรวาลขึ้นตามแนวคิดนี้ อย่างไรก็ตาม สมมติฐานดังกล่าวจำเป็นจะต้องผ่านการทดสอบความถูกต้องอย่างเป็นรูปธรรมด้วย ซึ่งการพิสูจน์สมมติฐานดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะความรู้และทฤษฎีทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์หลายเรื่อง ล้วนมีพื้นฐานมาจากสมมติฐานที่ว่าจักรวาลไม่ได้หมุนรอบตัวเองอยู่